ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็มีภาพนะคะที่อยู่บนจอให้นักเรียนได้ดูเขาบอกว่านักเรียนจงบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยคืออะไรนะคะภาพแรกนักเรียนเห็นไหม อะไรลูก ดอกกุหลาบอ่า สองเห็นไหม ภาพอะไร
เย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟใช่ไหมอ่ะแล้วภาพต่อไปล่ะลูก
นม
น้ำอะไร
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้อ่าสังเกตได้จากขวดใช่ไหม
อ่า
ต่อไปอะไรลูกกะปิ กะปิ ต่อมาโอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลย
ซูชิ
ซูชิ อันนี้อะไรเนี่ย
สบู่
สบู่
ตั้งครรภ์
ผู้หญิงตั้งครรภ์ใช่ไหม
อ่า
ต่อมา
คอมพิวเตอร์
เตอร์
คอมพิวเตอร์อ่ะทีนี้ดู ถัดไป ภาพนี้อะไรลูก
บ้าน
บ้าน
ช้าง
ช้าง
ซูโม่
ซูโม่รู้จักซูโม่ไหม
ครับ
อันนี้อะไร
แอร์
เออแอร์อ่ะทีนี้เขาถามว่านักเรียนคิดว่า คำที่นักเรียนพูดมาสักครู่เนี้ยจากภาพที่เห็นเนี่ย คำใดเนี่ย เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซูโม่ อะไรอีก แอร์ มีอีกไหม มีอีกไหมจำได้ไหมอ่ะกลับไป
ทีวี
ซูชิ
สบู่
สบู่ ครูจะบอกว่า หน้านี้ทั้งหมด เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศทั้งหมดนะไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้เพราะบางอย่างเป็นสิ่งที่เราพูดกันในชีวิตประจำวันแต่เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังใช้ภาษาต่างประเทศอยู่นะคะอ่ะทีนี้แล้วภาษาไทยล่ะ นะคะ ภาษาไทยในนี้ มีเพียงสองคำนักเรียนคิดว่าอะไร
ช้างกับบ้าน
ช้างกับบ้านอ่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าภาษาไทยแท้เนี่ยมักจะเป็นคำโดด คำโดดในที่นี้ก็คือเป็นคำหนึ่งพยางค์ที่พูดออกมาแล้วสามารถรู้ความหมายได้เลย นะคะ ดังนั้นนะคะในวันนี้เราจึงจะเรียนเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาทราบสาเหตุของการที่ภาษาต่างประเทศเนี่ยเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยก่อนนะคะว่าประเทศของเราเนี่ยมีภูมิศาสตร์ที่ติดกับประเทศอื่นๆใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อติดกับประเทศอื่นๆแน่นอนว่าวัฒนธรรมของภาษาย่อมเข้ามาอยู่แล้วนะคะหรือจะเป็นการค้ การทูตนะคะ การสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีนะคะ ก็จะต้องส่งทูตนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทนะคะ ในด้านการค้าการทูตการเดินเรือนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยตั้งใจที่ไปจะจะไปศึกษาภาษาของเขานะคะ ก็เป็นการนำภาษาต่างประเทศเข้ามาในภาษาไทย หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว เช่น มีสามีเป็นชาวฝรั่ง หรือว่ามีภรรยาเป็นชาวฝรั่งนะคะ เราก็จะรับเอาอิทธิพลของภาษาต่างประเทศเนี้ยเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคำบางคำเนี่ยเราใช้เป็นปกติใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เรารู้ไหมว่าเป็นภาษาต่างประเทศ ไม่รู้นะคะ เช่นคำว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้เจ๊ เก๊กฮวย โต๊ะ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากเราเนี่ยจะรับภาษาจีนเข้ามากับอังกฤษเข้ามาซะส่วนใหญ่นะคะ อ่ะทีนี้การที่เรามีภาษาต่างประเทศเข้ามานะคะ ก็จะทำให้มีคำศัพท์นะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะที่เราใช้กัน แล้วก็มีการออกเสียงของคำในภาษาต่างประเทศเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้ภาษาในการสื่อสารอ่ะเราประเทศของเราเนี่ยมีภาษา ต่างประเทศอะไรบ้างนะคะ บาลีสันสกฤต นักเรียนเคยได้ยินไหม ภาษาบาลีมักจะใช้ตัวรอจุฬาแล้วก็ทอนามณโฑส่วนภาษาสันสกฤตเนี่ยมักจะใช้รอหันหรือว่าเป็นควบกล้ำนะคะ ต่อมาภาษาอังกฤษแน่นอนว่าเราใช้อาจจะเป็นปกติเลยก็ได้นะคะ ในคำบางคำเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหม อย่างเครื่องนี้เราก็จะเรียกว่าคอมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ต่อมาภาษาจีน ภาษาจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีมาก เพราะว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีเชื้อชาติจีนอาศัยหรือว่าสร้างครอบครัวมีอาชีพเยอะไหมนักเรียน เออเยอะมากนะคะ ภาษาจีนก็มีอิทธิพลมากเหมือนกัน ต่อมาเขมรนะคะ ญี่ปุ่นอ่าพม่าหรือว่าโปรตุเกสนะคะ ก็เข้ามามีบทบาทในภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำภาษาบาลีเช่น กรีฑาหรือว่ากีฬานักเรียนเห็นไหมว่าลักษณะของคำภาษาบาลีจะมีทอนามณโฑกับรอจุฬาหรือว่าภาษาสันสกฤตนะคะคำว่ากรรมหรือคำว่าครรภ์ครรภ์รอหันที่แปลว่าการตั้งท้องของผู้หญิงนะคะ ภาษาจีนเช่นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเก๊กฮวย นะคะ ภาษาอังกฤษเช่นคอมพิวเตอร์การ์ตูน เขมรเผด็จบำเพ็ญนะคะโปรตุเกสสบู่เป็นภาษาโปรตุเกสนะคะ ปิ่นโตญี่ปุ่นก็คาราเต้ซามูไรนะคะพม่าก็กะปิ มอง นะคะซึ่งในแต่ละภาษาเนี่ยลักษณะของมันก็จะมีเอกเอกลักษณ์ที่เราสามารถสังเกตได้ถ้านักเรียนฝึกแล้วก็ค้นหาคำศัพท์นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้ทำกิจกรรมกลุ่ม ซึ่งเป็นภาษาดอกไม้นะคะในดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่นักเรียนเนี่ยเขียนขึ้นมาเองนักเรียนต้องเขียนคำศัพท์ลงไปแล้วก็นำมาประกอบครูเรียกกิจกรรมนี้ว่าภาษาดอกไม้อ่ะ ซึ่งกลุ่มของนักเรียนก็จะประกอบไปด้วยคนเจ็ดคนทำคนละดอกนะคะเดี๋ยวครูจะแจกวัสดุอุปกรณ์ให้แล้วเราก็แบ่งหน้าที่แล้วก็ช่วยกันทำ ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะสอนทำ pop-up ดอกไม้นะคะหรือว่าคุณครูตั้งชื่อว่าภาษาดอกไม้นะคะซึ่งอุปกรณ์นะคะในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะที่เราจะต้องเตรียม อันดับแรกเลยนะคะก็คือ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะคะเพราะว่าเราจะประกอบช่อทั้งหมดเจ็ดดอก ให้นักเรียนทำคนละหนึ่งดอกนะคะต่อมาก็คือสีนะคะนักเรียนจะใช้สีไม้หรือว่าสีชอล์กก็ได้นะคะตามความถนัด กาวลาเท็กซ์นะคะกรรไกร นะคะซึ่งเอาไว้ตัดกระดาษถ้านักเรียนไม่ถนัดจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะแต่ต้องมีความระมัดระวังในการใช้ปากกาเมจิกนะคะดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำกระดาษ เอ สี่ มานะคะ วางให้ตรง ในแนวตั้งนะคะแล้วนักเรียนก็พับครึ่ง ดูมุมให้ตรงกันนะคะนักเรียน หลังจากนั้นก็รีดให้มันเรียบนะคะ อ่าเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะให้นักเรียนตัดส่วน ส่วนนี้นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะออกซึ่งคุณครูจะใช้วิธีการ ใช้คัตเตอร์ในการกรีดออกนะคะแต่สำหรับนักเรียนคุณครูแนะนำให้ใช้กรรไกรนะคะเพื่อความปลอดภัยอ่า เรียบร้อย เมื่อเราตัดแล้วนะคะจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะตอนแรกเป็นสามเหลี่ยมเนาะเปิดออกมาก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะหลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนพับอีกรอบหนึ่งนะคะ และสามเหลี่ยมของเราจะน้อยลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พับอีกหนึ่งรอบค่ะ ดูมุมให้ตรงกันนะคะนักเรียนอย่าให้กลีบดอกไม้ของเราเนี่ยเบี้ยวเพราะว่าเรากำลังจะทำ ดอกไม้กันนะคะอ่าเมื่อนักเรียนพับแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่า สามเหลี่ยมของนักเรียนเนี่ยมีสองด้านก็คือด้านที่สามารถ บานออกได้แบบนี้นะคะกับด้านที่ไม่สามารถเอาออกได้เห็นไหมคะให้นักเรียนเนี่ย นำมุมที่ไม่สามารถคลี่มันออกได้เนี่ยเข้าหาตัวนักเรียนเองนะคะแล้วก็วาดกลีบดอกนะคะ ตาม จินตนาการของเราเลยนะคะ ใช้ดินสอเนาะถ้าใช้ปากกาเนี่ยเดี๋ยวมันเบี้ยวมันจะลบไม่ได้นะคะหลังจากนั้นคุณครูเนี่ยก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดไปตามรอยดินสอที่เราวาดกลีบดอกของเรานะคะตัดให้ตรงนะคะถ้ามันไม่สวยเราก็แค่เล็มนิดๆหน่อยๆนะคะไม่เป็นไร อ่าได้แล้วนะคะแล้วก็คลี่ออกมาค่ะเราก็จะได้ดอกไม้นะคะที่มีกลีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกลีบนะคะให้นักเรียนทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะกากบาทไว้ กากบาทเพื่ออะไรเพราะว่า เราจะต้องตัดกลีบใดกลีบหนึ่งนะคะข้างๆกันออกเพื่อที่จะได้แปะกาวอ่าทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยพับไปก่อน และทำแบบนี้นะคะทั้งหมดเจ็ดดอกเพื่อที่เราจะเอามาประกอบเป็นช่อนะคะในการที่นักเรียนทำอันอื่นๆนะคะให้นักเรียนใช้ ตัวที่เป็นตัวอย่างเนี้ยนะคะทาบแล้วก็วาดเอานะคะไม่อย่างนั้นถ้านักเรียนทำใครทำมันมันจะทำให้ดอกไม้ของเราเนี่ยดอกไม่เท่ากันแล้วมันก็จะประกอบออกมาเนี่ยยากนะคะ นักเรียนก็ตัดแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดดอกนะคะ อ่ะเมื่อเราตัดครบทั้งเจ็ดดอกใช่ไหมคะเราจะทำสัญลักษณ์กากบาทไว้หนึ่งกลีบซึ่งเราจะไม่ทำอะไรลงไปนะคะให้นักเรียน ตัดกลีบที่อยู่ใกล้ๆกากบาทของเราออกนะคะหนึ่งกลีบ เราก็จะได้กลีบดอก นะคะที่เหลืออยู่เจ็ดดอกและกลีบนี้เราไม่เอาเราจะมีแค่หกกลีบนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนคำศัพท์นะคะที่เป็นภาษาดอกไม้ในเรื่องของคำต่างประเทศนะคะในในภาษาไทยจะต้องมีคำศัพท์ภาษาต่างประเทศทั้งหมด หก เจ็ด สี่สิบสอง ก็คือสี่สิบสองคำในแต่ละดอกนักเรียนจะไม่เขียนคำศัพท์ที่ซ้ำกันนะคะเช่นคำว่า กะปิ นะคะนักเรียนก็เขียนดินสอก่อนมันจะได้ตรงแล้วก็ใช้ปากกาเขียนลงไป นะคะ อ่า หรือคำว่ากุหลาบนะคะ กุหลาบมาจากภาษาเปอร์เซียหรือคำว่าเจที่มาจากภาษาจีนอ่านักเรียนก็เขียนไปเรื่อยๆจนครบทุกดอกเลยนะคะอ่าหลังจากนั้น เมื่อเขียนครบทุกดอกแบบนี้แล้วนะคะทั้งหมดเจ็ดดอกอ่าเหมือนที่คุณครูเอาให้ดูนะคะ นักเรียนก็จะต้องตกแต่งนะคะดอกไม้ของนักเรียนให้สวยงามอ่าอย่างเช่นอันนี้ อ่าสวยไหมคะ ซึ่งคุณครูมีคำว่าเจ๊น้ำเต้าหู้แอร์คาราเต้สบู่และกะปินะคะ ที่คุณครูกากบาทไว้แน่นอนว่าเราไม่ต้องทำอะไรเพราะเราจะต้อง อ่าใช้กาว ติดแบบนี้นะคะอ่าทีนี้ให้นักเรียนตกแต่งดอกไม้ของนักเรียนให้สวยงามตามจินตนาการของนักเรียนแต่ว่ามีข้อแม้ว่านักเรียนห้ามระบายสีทับลงไปในตัวหนังสือนะคะเพราะว่าจะทำให้ตัวหนังสือนักเรียนเนี่ยอ่านไม่ค่อยชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยทาลงไปในกลีบดอกที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ และ นำอีกฝั่งหนึ่งนะคะมาแปะทับลงไปให้ตรง นะคะดูให้ตรงนะคะกลีบดอกของเราจะได้ไม่เบี้ยวอ่าเราก็จะได้เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วเราก็พับลงไปนะคะ อ่าให้ตรง ทำแบบนี้นะคะจนครบทั้งเจ็ดดอกนะคะในแต่ละคนให้นักเรียนรับผิดชอบคนละหนึ่งดอกนะคะก่อนที่เราจะนำมาประกอบเป็นช่อนะคะนักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อเราติดกาวนะคะแล้วก็พับให้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะให้นักเรียนทำทั้งเจ็ดดอกเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะของคุณครูครบแล้วนะคะทีนี้เราจะมาประกอบเป็นดอกเป็นช่อกันนะคะอันดับแรกนะคะให้นักเรียน วางนะคะให้ปลายแหลมเนี่ยหันเข้าตัวนักเรียนเองนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็ใช้กาวนะคะแต้มไปตามตำแหน่งที่คุณครูทำให้ดูนะคะ เล็กน้อยนะคะไม่ต้องมาก อ่าหลังจากนั้น ก็ใช้ มุมนะคะกลีบข้างบน ทับลงไปนะคะให้ตรงกัน และก็อีกหนึ่งดอกนะคะ ทับลงไป อ่า หลังจากนั้น นะคะ นักเรียนก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ อ่าแต่อันนี้เราจะเปลี่ยนนะคะทำเหมือนอันแรกนะคะวางลงไปนะคะให้ พยายามให้กลีบดอกนะคะตรงกันมันจะได้ไม่เบี้ยวนะคะอาจจะเบี้ยวเล็กน้อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้น ทำเหมือนเดิมนะคะนักเรียน อ่า พยายาม หมุนนะคะ โอเค กลีบสุดท้ายนะคะวางในตำแหน่งเริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะครบเจ็ดดอกพอดิบพอดีเลยนะคะนักเรียน อ่า เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะคะก็ใช้นิ้วมือเนี่ยถูถูถูนะคะ อ่า ปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเรากะว่ากาวของเราเนี่ยเซ็ตตัวแห้งแล้วนะคะเราก็จะมีกระดาษแข็งนะคะที่เป็น ปกนะคะคุณครูจะใช้สีดำนะคะยาว ยี่สิบ นิ้วกว้าง สิบ นิ้วนะคะนักเรียน แล้วก็นำดอกไม้ของเรานะคะ วาง จัดให้อยู่ในกลึงกลางของกระดาษ นะคะ อ่าเมื่ออยู่กลึงกลางแล้วใช่ไหมนักเรียนก็ใช้กาวของเรานี่แหละนะคะ แปะไปที่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมแล้วนักเรียนก็ ปิดลงไปแล้วก็ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอากาวแปะไปในตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็ ปิดนะคะ อ่าพยายามรีด ให้กาวแห้งนะคะถ้านักเรียนยังไม่แน่ใจเนี่ยนักเรียนก็อย่าเพิ่งเปิดนะคะใช้หนังสือหรือใช้อะไรทับก่อนก็ได้ เมื่อเรากะว่ากาวเซ็ตตัวแล้วนะคะเราก็ค่อยๆเปิดนะคะ อ่า pop-up ดอกไม้ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์มากมายเลยในแต่ละดอกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะของ พี่ๆที่เคยทำไว้นะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นคำศัพท์นะคะที่อยู่ในวรรณคดีนะคะก็จะออกแบบตามความถนัดของนักเรียนนะคะแต่ครูแนะนำว่าอย่าระบายสีทับตัวหนังสือนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ทึบแล้วก็มองไม่เห็นนะคะนักเรียนก็สามารถออกแบบได้ตามความถนัดของนักเรียนเลยนะคะ จากกิจกรรมภาษาดอกไม้นะคะของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับการศึกษาคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ ได้จำแนกได้จดจำว่าภาษาอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามามีบทบาทในภาษาไทยของเรานะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยรู้จักทำงานเป็นกลุ่ม เป็นระบบวางแผนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกัน สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้เรียนกันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ